สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับทุกหลักนะคะดับสิบหน่วยนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับทุกหลักบนนะคะก็เป็นสูตรเก่านะคะที่เราใช้มานะคะตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดแปดสองนะคะดับผ่านนะคะงวดที่ออกงวดนี้นะคะเจ็ดแปดสองแล้วก็สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดนะคะดับศูนย์ห้านะคะก็ดับผ่านนะคะเสร็จแล้วเนี่ยงวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้ลงให้เนาะเขาได้เลขดับที่สี่กับสามนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะสี่กับสามนะคะนี่นะคะสี่กับสามนะคะผลรางวัลออกมาที่แปดหนึ่งสองนะคะก็ดับผ่านนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูงวดนี้นะคะสูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วเก้าสิบหกงวดสูตรเราใช้หลักพันสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สองตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกสองนะคะเท่ากับศูนย์นะคะดับที่ศูนย์สูตรที่สองนะคะดับมาแล้วแปดสิบเก้างวดสูตรเราใช้หลักแสนสามครั้งร้อยบนห้าครั้งสิบล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่ห้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกห้านะคะเท่ากับแปดนะคะเราจะได้เลขดับในสูตรที่สองนะคะดับที่แปดครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรเก่านะคะดับต่อเนื่องมาสามสี่งวดติดแล้วนะคะเราได้เลขดับนะคะทุกหลักในงวดนี้นะคะก็คือศูนย์กับแปดนะคะก็คือดับร้อยสิบหน่วยนะคะจะดับผ่านไหมในงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับศูนย์กับแปดนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะดับสิบหน่วยนะคะทั้งหมดห้าสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ดับมาแล้วร้อยสิบสามงวด สูตรเราใช้ร้อยบนสี่ครั้งหน่วยบนหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกครั้งที่หนึ่ง สองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกแปดเท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับสามนะคะดับที่สามสูตรที่สองนะคะดับมาแล้วร้อยสี่งวด สูตรเราใช้หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน ร้อยบนหน่วยบนสิบล่าง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง และบวกครั้งที่เจ็ดสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดนะคะเท่ากับเจ็ดนะคะดับที่เจ็ด สูตรที่สามนะคะดับมาแล้วร้อยสี่งวด สูตรเราใช้หลักพันห้าครั้งร้อยบนสิบบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่ห้า ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวก หกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกห้าเท่ากับสองนะคะดับที่สอง สูตรที่สี่นะคะดับมาแล้วร้อยสองงวด สูตรเราใช้หลักพันสองครั้งร้อยบนหน่วยบน หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกครั้งที่สามศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสาม เท่ากับศูนย์ดับที่ศูนย์นะคะสูตรที่ห้าดับมาแล้วร้อยสิบแปดงวด สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่ห้า สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกห้าเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกห้านะคะเท่ากับสองดับที่สองนะคะ ครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรนะคะเราจะได้เลขดับสิบหน่วยนะคะก็คือสามเจ็ดสองนะคะชนกันสองสูตรแล้วก็ดับที่ศูนย์ ดับสามเจ็ดนะคะสองศูนย์นะคะ ดับสิบหน่วยบนนะคะก็คือดับสองตัวบนนะคะ สามเจ็ดสองศูนย์ตัวเลขที่ไม่ติดดับนะคะก็จะกลายเป็นเด่นนะคะศูนย์ดับไปแล้วนะคะ เด่นที่หนึ่งสองสามดับนะคะเด่นที่สี่เด่นที่ห้าเด่นที่หกเจ็ดดับนะคะเด่นที่แปดเด่นที่เก้านะคะเราจะได้เลขเด่นสิบหน่วยนะคะ หนึ่งสี่ห้าหก แปดเก้านะคะเสร็จแล้วถ้าเรามองนะคะดับทุกหลักเมื่อกี้นี้นะคะมีติดแปดนะคะศูนย์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะเหลือหนึ่งสี่ห้าหกเก้านะคะอันนี้ก็สามารถเอาไปลุ้นนะคะมาครบสองตัวบนได้นะคะหนึ่งสี่ห้าหกเก้านะคะก็ถ้าสมมุติว่าดับผ่านนะคะเสร็จแล้วนะคะตัวเลขที่ติดดับนะคะถ้าไปตรงกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะดับชนเด่นเราจะยังให้เลือกเด่นอยู่นะคะก็เพื่อนๆชอบสองตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการยิงยาวนะคะ เลขดับนะคะส่วนพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นนะคะเลขเจ็ดตัวมาครบสองตัวล่างเลขเจ็ดตัวมาครบสามตัวบนนะคะแล้วก็เด่นบนนะคะแบบตัวเดียวนะคะเด่นสิบหน่วยบนแบบตัวเดียวเด่นล่างแบบตัวเดียวนะคะแล้วก็เด่นบนล่างแบบตัวเดียวนะคะแบบสองตัวนะคะที่เป็นสูตรที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะก็ วันที่ยี่สิบเก้าช่วงเช้านะคะแอดก็จะมาสรุปให้นะคะสำหรับสมาชิกที่รอชุดสรุปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ